Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong.
สวัสดี ค่ะ
I know for sure.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือสาทรนะฮะท่าเรือสะพานตากสินนั่นเองนะฮะก็นี่นะเป็นเรือของเอเชียทีคนะคะ เป็นเรือ shuttle boat นั่งฟรีนะคะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เอเชียทีคนะ ไปดูบรรยากาศล่าสุดนะคะว่าตอนนี้เอเชียทีคเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะนี่เรือฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะ การเดินทางก็ง่ายมากเลยนะคะก็มาลงที่ BTS สะพานตากสินนะคะนี่แล้วก็จะเจอท่าเรือนี้เลยนะท่าเรือสาทรนะคะ นี่นะ ก็เราไปกันเลยดีกว่านะคะเดินทางไม่นานมากนะคะเพราะว่าจากท่าเรือเราก็มองเห็นชิงช้าใหญ่ยักษ์ของเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนท์แล้วนะคะ นี่นะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสนุกสนานกันเลย บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนี่ ตึกสูงสวยงามมากเลยนะ นะคะ มองเห็นชิงช้าไกลๆนู่นเลยนะคะ นี่นะคะถึงแล้วเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนท์นะคะ สวยงามมากเลยนะ เดินทางไม่นานนะคะแป๊บเดียว รอเรือเข้าจอดนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นเรือสิริมหรรณพนะ เรือจอดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวขอเช็คเวลาขากลับกับเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดนะ ขอโทษนะคะเรือกลับไปท่าสาทรสุดท้ายกี่โมงคะ ทุ่มครึ่ง ก็ขากลับถ้าจะนั่งเรือฟรีก็ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนท์นะคะ นี่นะคะบรรยากาศริมน้ำนะ สวยมากเลยนะคะนี่ขนาดยังไม่มืดยังไม่เปิดไฟนะ สุดยอดเลยนะวิวสวยมากเลย ชิงช้าสวรรค์นะฮะนี่ป้ายเอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนท์นะฮะ โกดังต่างๆนะ ไปดูโซนอื่นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวรอเขาเปิดไฟให้มืดหน่อยค่อยมาตรงนี้ ตามมาเลยค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ ทุกๆที่ที่เราไปถ่ายทำคลิปนี่นะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เราเห็นเยอะขึ้นแล้วนะ สวยงามมากเลยนะฮะก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะฮะที่สวยจริงๆสวยทุกโซนเลยนะฮะถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ นี่นะโหสวยมากเลย นะคะ ไปดูกันต่อนะฮะ ด้านในนะโซนนี้ก็จะว่างๆไปนิดนึงนะ สวยนะฮะนี่ถ่ายรูปไม่มีคนมาแย่งซีนแน่นอนนะฮะ นี่นะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งมืดๆเขาก็จะเปิดไฟนะฮะ นี่ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะฮะก็พามาชี้เป้าห้องน้ำด้วยนะ นี่นะบรรยากาศนะคะ โกดัง10นะ มาดูทางด้านนี้กันบ้างนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะมีไฟให้ถ่ายรูปกันนะ ร้านค้าต่างๆสวยงามนะฮะ นี่นะฮะถ้ารอมืดสักนิดหนึ่งก็จะสวยนะ ตอนนี้เราดูบรรยากาศช่วงตอนเย็นไปก่อนนะ นะคะ นี่เป็นร้านอาหารนะฮะเห็นชิงช้าสวรรค์ด้วยนะบริเวณนี้ก็โกดัง6นะฮะ นี่หอนาฬิกานะ นี่นะคะโกดัง9นะไฟที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะสวยงามทีเดียวนะ นะฮะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะฮะตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะนะฮะถ่ายรูปยังไงก็สวยแน่นอนไม่มีคนมาติดในเฟรมของเรานะฮะ นี่น้ำพุนะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นส่วนของร้านค้าต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนิดนึงนะ นี่ค่ะร้านค้าต่างๆก็รู้สึกว่าจะมีน้อยลงนะฮะตามโกดังต่างๆก็จะมีส่วนที่เปิดให้บริการเปิดขายของกันอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะก็เนื่องจากสถานการณ์นะ นี่แต่ก็ยังพอมีนะฮะนี่เสื้อผ้านะฮะ ก็มาดูได้นะฮะใครอยากซื้อของที่ระลึกอะไรต่างๆนานานะฮะตรงนี้ก็จะมีอยู่นะ คะ ก็จะมีหลายโซนหลายโกดังนะฮะ นี่ก็มีเปิดบ้างปิดบ้างกันไปแล้วแต่นะฮะร้านกระเป๋าร้านเครื่องหนังนะฮะ นี่สวยงามทีเดียวนะ นะคะเสื้อผ้าสวยๆนะ กระเป๋าของที่ระลึกนะฮะนี่พวงกุญแจ น่ารักทีเดียว นะฮะ
สวยเนาะ
นี่ของฝากของที่ระลึกต่างๆรองเท้ามีหมดเลยเนี่ยเสื้อผ้านะ นี่นะ ก็ยังพอจะชอปปิ้งกันได้นะฮะ โอ้โหร้านนี้สวยมากเลยนะมีพรมด้วยนะนี่
อืม
พรมสวยมากนะ
อืมสวยมาก
นะคะ นี่ร้านนี้ก็สวยนะฮะ
อ๋อเป็นของชาวต่างชาตินะ
ตอนนี้ก็เดินดูร้านค้าดูอะไรกันไปก่อนนะฮะรอให้มืดเดี๋ยวเราเข้าไปดูชิงช้าสวรรค์นะกับม้าหมุนทางด้านนู้นนะฮะ นี่สวยงามเลยนะฮะ เอาจริงๆรู้สึกว่าร้านค้าก็จะเยอะกว่าครั้งที่แล้วที่เรามากันนะฮะ ก็ดูดีขึ้นนะ ฮะก็ในอนาคตอาจจะเปิดกันมากกว่านี้ก็ได้นะฮะถ้านักท่องเที่ยวเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้เราเดินมากันจะถึงด้านหน้าฝั่งริมถนนแล้วนะ นี่ทางเข้านะฮะฝั่งริมถนนนี่ก็จะแบบคนที่เดินทางทางบกมานะมารถเมล์รถส่วนตัวนะฮะ นี่นะ โซนนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าอีกเช่นกันนะฮะก็จะมีหอนาฬิกาสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยนะฮะนี่นะ สวยงามจริงนะฮะ ก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะ เริ่มจะมืดแล้วนะฮะ นี่ สำหรับที่นี่ก็บรรยากาศกลางวันกับกลางคืนก็สวยงามทั้งสองแบบเลยนะฮะคนที่ชอบถ่ายรูปมาถ่ายตอนไหนก็สวยนะ นี่ทางด้านนี้นะโกดังหนึ่งนะฮะทางนี้จะมี street art สวยๆตลอดแนวเลยนะฮะยาวไปเลยนะถ่ายรูปกันได้ทั้งซอยเลยนะฮะนี่ เปิดไฟแล้วด้วยนะฮะ street art สวยมากนะฮะ นี่แล้วก็ ยาวไปนู่นเลยนะฮะ มีเก้าอี้วางไว้ให้เราไปนั่งถ่ายรูปกันได้นะฮะ นี่มีหลายฉากหลายแบบเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราชอบมาถ่ายรูปกันนะฮะ สวยงามนะ นี่นะคะ เราจะถ่ายกับฉากแบบไหนเลือกเอาตามสบายเลยนะฮะ สวยมากนะ มาทางโซนนี้กันบ้างนะฮะนี่ ก็บรรยากาศแบบวินเทจนิดๆนะฮะ นี่นะคะ สวยจริงๆนะฮะว่าเปิดไฟแล้วนี่แบบบรรยากาศเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะ นี่นะคะ ทางหน้านั้นก็จะเป็นโกดัง6ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่แล้วก็มีหอนาฬิกานะเปิดไฟแล้วสวยงามมากเลยนะฮะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะเดินออกไปด้านหน้ากันริมน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศม้าหมุนชิงช้าสวรรค์นะฮะร้านค้าโกดังต่างๆนะว่าเปิดไฟแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะ ก็นั่งรับประทานได้นะฮะ นี่บรรยากาศริมน้ำนะฮะ นี่นะคะด้านหน้าโกดังต่างๆที่เป็นร้านอาหารนะคะ มีหลายร้านเลยนะยาวตลอดแนวนี้เลยนะ ด้านหน้าก็จะเป็นนี่นะคะเรือสิริมหรรณพนะ นักท่องเที่ยวนะฮะ เยอะขึ้นแล้วนะ นี่บรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนท์นี่นะคะ ก็มาอ่านดูกันได้นะคะ นี่นะฮะก็ถ่ายรูปกันนะ นี่ร้านต่างๆนะ นี่นะคะเรือสิริมหรรณพนะก็ลงไปรับประทานอาหารกันได้นะมีบัตรจำหน่ายอยู่นะ นะคะ สวยมากจริงนะฮะ นี่ ก็ยังไม่เคยขึ้นไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นกันดีกว่านะฮะ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนท์นี่เลยนะฮะก็จะเป็นม้าหมุนชิงช้าสวรรค์นะฮะบ้านผีสิงอยู่ด้านหลังนะฮะ ก็บรรยากาศระหว่างเดินไปนะฮะนี่นะ ตรงนี้ก็จะมีลูกโป่งด้วยนะนี่ น้องๆน่าจะชอบนะฮะ สวยงามนะฮะ นี่นะคะ น้องน่ารักนะชอบลูกโป่งนะ นี่นะคะม้าหมุนนะ สวยงามมากเลยนะฮะ ส่วนโซนที่เขากั้นผ้านี่ไว้น่าจะเป็นโซนที่เขาจะจัดงานสงกรานต์กันวันที่ 13-15 เมษายนนี้นะฮะ นี่นะคะม้าหมุนนะสวยงามจริงนะฮะ นะคะก็อีกจุดหนึ่งที่คนถ่ายรูปต้องมาถ่ายกันแน่นอนนะฮะ นะคะ ก็ตอนนี้เขายังไม่หมุนนะ เดี๋ยวเราเดินดูด้านในกันต่อนะฮะนี่จะเป็นทางโซนบ้านผีสิงแล้วนะฮะ นี่นะฮะนี่ตาคนนี้ก็ปีนขึ้นปีนลงทั้งวันนะปีนอยู่อย่างนี้นะฮะ นะคะ โกดัง7นะฮะด้านนี้นะ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะฮะก็มีการเอาชุดเอาอะไรมาถวายกันนะฮะ นี่นะ ค่ะเราไปดูกันต่อนะ นี่นะก็มาหลายครั้งไม่เคยเข้าไปลองสักทีนะฮะ ก็จะเป็นม้าหมุนบ้านผีสิงชิงช้าสวรรค์นี่นะฮะก็ยังไม่เคยใช้บริการเลยนะ ชิงช้ายักษ์นี่ก็สวยงามนะอยากขึ้นมากนะฮะแต่เป็นคนกลัวความสูงนะฮะก็เลยต้องแบบชั่งใจแล้วหลายครั้งแล้วนะฮะว่าจะขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นสักทีนะ แต่ถ้าขึ้นไปก็น่าจะได้ภาพสวยๆนะฮะ แต่เอาจริงกลัวความสูงจริงนะฮะเนี่ย เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูนะฮะเข้าไปดูกันเลยนะ สูงมากเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งเลยนะฮะ นี่นะน้องๆถ่ายรูปกันเต็มเลยนะ นี่นะคะความสูงความใหญ่โตของเขานะฮะ สวยงามอลังการจริงๆนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่งรู้ตัวนะฮะว่าพูดไปว่าชิงช้าสวรรค์นะดูเชยมากเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเรียกเขาว่าชิงช้ายักษ์ก็แล้วกันนะ ถ้าใช้คำว่าชิงช้าสวรรค์รู้สึกว่าจะโบราณเกินนะฮะเดี๋ยวก็จะรู้หมดนะว่าอายุเราประมาณเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะเอาเป็นว่าชิงช้ายักษ์นะฮะ ทางด้านม้าหมุนนี่ก็หมุนแล้วเหมือนกันนะฮะก็ออกมาดูกันนิดนึงนะ คะ เมื่อสักครู่ผ่านมาเขายังไม่หมุนนะ นี่นะคะสวยงามมากเลยนะเป็นม้าหมุน2ชั้นนะประดับไฟไว้ทั่วเลยนะ นี่ นะคะงดงามมากเลย ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่ยิ่งสวยนะฮะ สุดยอดเลยนะ ก็น้องๆขึ้นไปก็มีความสุขนะฮะ
Feels like love. Cupid made a shot
นี่นะคะ
straight into my heart.
ให้ดูภาพจากมุม ต่างๆนะ
Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love,
นี่สวยจ ริงๆนะ
even though we're kinda nervous.
Together we'll be strong. I
เดี๋ยว เราไปเดินดูบรรยากาศด้านหน้ากันอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะ ไปกันเลยนะคะ
We started,
นี่
I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah.
เป็นความสวยงามนะฮะ
Do you wanna go out sometime? I said,
นี่นะคะ
oh yeah. Then came the
วิวดีสุดยอดเลยนะ
butterflies,
สำหรับคนที่ยังคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดีในช่วงวันหยุดนะฮะก็แนะนำที่นี่เลยนะฮะเอเชียทีค เดอะ ริเวอร์ฟรอนท์นะฮะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สวยงามนะฮะ นี่ถ่ายรูปก็สวยอะไรก็สวยนะฮะบรรยากาศดีมากเลยนะ ก็แนะนำเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ
We'll be strong. I don't know for sure.
นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็นั่งเรือกลับกันเลยนะเป็นเรือเที่ยวสุดท้ายนะตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวลากันบนเรือนี้เลยนะฮะก็อย่าลืมชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็ทุกๆคลิปของเราเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งภาพสวยๆไว้ให้ดูกันตอนท้ายคลิปนะฮะสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนสวัสดีนะบ๊ายบายค่ะ
You don't have to tell me twice. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my heart until it's taking over my body and soul. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, Cupid made a shot straight into my heart. Oh.